สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ กับการบวกลบเลขโดยใช้นิ้วมือแบบจินตคณิต วันนี้เรามีโจทย์ด้วยกันทั้งหมด สิบ ข้อ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อ หนึ่ง เก้าลบแปดบวกเจ็ดเขียนคำตอบค่ะ ข้อ สอง เก้าลบเจ็ดบวกหกเขียนคำตอบค่ะ ข้อ สาม เก้าลบเก้าบวกแปดเขียนคำตอบค่ะ ข้อ สี่ เก้าลบหกบวกหกเขียนคำตอบค่ะ ข้อ ห้า เก้าลบแปดบวกหกเขียนคำตอบค่ะ ข้อ หก หนึ่งบวกแปดลบเจ็ดเขียนคำตอบค่ะ ข้อ เจ็ด สองบวกเจ็ดลบแปดเขียนคำตอบค่ะ ข้อ แปด สามบวกหกลบเก้าเขียนคำตอบค่ะ ข้อ เก้า หนึ่งบวกเจ็ดลบหกเขียนคำตอบค่ะ ข้อ สิบ สองบวกหกลบแปดเขียนคำตอบค่ะ เรามาดูเฉลยกันนะคะ ข้อ หนึ่ง ตอบ แปด ข้อ สอง ตอบ แปด ข้อ สาม ตอบ แปด ข้อ สี่ ตอบ เก้า ข้อ ห้า ตอบ เจ็ด ข้อ หก ตอบ สอง ข้อ เจ็ด ตอบ หนึ่ง ข้อ แปด ตอบ ศูนย์ ข้อ เก้า ตอบ สอง ข้อ สิบ ตอบ ศูนย์ เป็นยังไงกันบ้างคะ ทำถูกทั้งหมดกันกี่ข้อเอ่ย ถ้าทำถูกทั้งหมดทุกข้อ ถือว่าเก่งมากๆเลยนะคะ ฝึกบ่อยๆค่ะ จะทำให้น้องๆมีทักษะ และสามารถคิดเลขได้อย่างรวดเร็วขึ้นนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับจินตคณิตของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ